แม้เจ้าลำเอียง ขอบคุณสำหรับพี่สาวคนสวยนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับก็ได้ตบมือขอให้รวยนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์นะครับสิ่งสำคัญคือกำลังใจขอบคุณมากครับผ่านไปนะครับเพลงแรก
ครับ
เดี๋ยวฟังกันต่ออีกสักหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันนะครับผม
บทเพลงของมนแคนแก่นคุณครับริมฝั่งหนองหานครับ
ครับ นะครับอยากฟังเพลงไหนนะครับให้เกียรติแนะนำกันได้นะครับผม วันนี้สร้างบรรยากาศให้เป็นแบบกันเองแล้วกันนะครับผม ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งหนองหานอายนางเบิ่งฟ้า คิดฮอดแก้วตาเจ้า ไปสิเลอ พระธาตุเชิงทุ่มถามข่าวผู้ผ่านบ้านเฮายังคอยเสมอ ใจเข้มคึกเลอแต่บ่น้องสาว ฝนปล่อยจากฟ้ามาหน้าตาไหลในใจของอายเป็นห่วงคนไกลบ่มีข่าวคราว น้ำหลากน้องหานฝูงป่า ชวนกันพาล่องเรือลำเปล่าดังใจผู้สาวทิ้งไป วันวัน อายบ่แม่นผาแดงบ่มีเงินแต่งไปอ้อนไปเว้า ให้คนลืมข่าวคิดฮอดความหลัง ยานผู้เขียวใบบอน ไปลงคำบอนของคนมีต